ครับผมคลิปนี้ก็ เอามาให้ท่านชมสามองค์เลยนะครับจะชมองค์ไหนดีเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆก่อนนะครับเนาะ เห็นหลายท่านเหลือเกินนะครับที่ถามมานะครับว่าเปิดแบ่งปันไหม ครับผมก็ จะเปิดให้ทุกท่าน บูชานะครับเปิดแบ่งปันนะครับนะ ถ้าท่านใดมีกำลังทรัพย์มากพอนะครับ ที่จะนิมนต์ท่านไปบูชาได้นะครับนะก็ ติดต่อมาที่เบอร์โทรที่ผมได้ลงไว้หน้าปกนี้เลยนะครับนะ อย่างที่ผมบอกนะครับเก่าไหมครับพระที่ผมให้ทุกท่านชมเนี่ยเป็นพระมรดกตกทอดนะครับจากปู่ย่าตายายของผมเอง นะครับนะ ผมบอกเกือบทุกคลิปนะครับ ก็ให้ท่านชมเอาความเป็นธรรมชาติเห็นไหมแค่ดูแป๊บเดียวก็รู้ว่าเก่าละนะครับนะไม่ต้องบรรยายอะไรกันมากมายเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ที่ผมทำไมถึงเน้นว่า เกตเนี่ยทำไมถึงกกใหญ่ปลายเรียวนะครับแทบทุกองค์นะครับนะเห็นไหมท่านชมนะเนี่ยเห็นไหม ของเก่าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ที่ทันมือทันยุคหลวงปู่สร้างนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยคือเป็นยุคต้นนะครับนะอันนี้ก็ปู่ย่าตายายได้บอกไว้นะครับว่ายุคต้นเป็นอย่างไรนะครับท่านสังเกตดูซุ้มเนี่ยเห็นไหมเหลี่ยมในเนี่ย เขาจะมีเว้ามีแหว่งเห็นไหมครับใหญ่เล็กไม่เท่ากันเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่กิ่วเล็กมานี่ใหญ่ เนี่ยมานี่กิ่วมานี่เล็กเห็นไหมครับเนี่ยใหญ่ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับของพระแท้นะครับนะอย่างนี้ก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนี่ก็เม็ดแดงนะครับนะ อย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้เลยนะครับทรงพิมพ์แบบนี้เลยนะครับฐานใหญ่ ซุ้มก็ใหญ่นะครับเห็นไหมดูการเกิดของเขา นะครับ เห็นไหมเนี่ยเขาเกิดประติดประต่อกันนะชั้นฐานเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเขาเกิดหมดแล้วนะครับนะเขาไม่มีอะไรที่จะเกิดอีกเขาเป็นหินแล้วนะครับ ความเป็นธรรมชาติเขามีทุกองค์นะครับนะพระแท้เนี่ยเนี่ยท่านดูอย่างเงี้ยองค์เนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอยหนอนชัยอะไรเจาะเนี่ยเจาะกินจนโวเลยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นเซียนเซียนก็จะเรียกเนื้อเน่านะครับอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนะ คือการผ่านนะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่ นี่เลยเห็นไหมครับเนี่ยหนอนชัยอะไรเจาะนะครับผมจะเรียกเนี่ย เซียนเขาจะเรียกเนื้อเน่านะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตามผนงผนังตามองค์พระ ตามซุ้มตามฐานอย่างเงี้ยนะครับนะแต่พระเนี่ย สึกทั้งนั้นแหละนะครับคือการผ่านการใช้นะครับนะ เนี่ยท่านเห็นไหม เนี่ยเนื้อเน่าอย่างเงี้ยเห็นไหมเซียนเรียกนะครับนะ ผมไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะครับเนาะก็รู้ๆกันอยู่เนี่ย เนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ยเนี่ยถ้าเซียนจะเรียกเนื้อเน่าเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยยุบลงไปเลยเนี่ยปากหลุมนี่คมเลย นะครับนะท่านคงชมกันออกนะครับพระเก่าพระใหม่นะครับนะ อย่างเหลี่ยมอย่างมุมอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเขาจะไม่คมนะครับการผ่านอายุนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ หลวงปู่ก็ได้มรณภาพไปร้อยกว่าปีแล้วท่านสร้างก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับนะก็ตกเข้าไปสองร้อยกว่าปีนู่นแหละนะครับเนาะ นเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อเน่านะครับนะ ท่านใดมีกำลังทรัพย์พอนะครับ ที่จะ บูชาท่านไปนะครับนะเห็นถามมาหลายเยอะเยอะเยอะเกินนะครับ ผมก็เลยเปิดแบ่งบูชาให้หมดแล้วหมดเลยนะครับนะมันเป็นของมรดกตกทอดนะครับ เนี่ยท่านชมเอาเห็นไหมความเป็นธรรมชาติ อยากให้ท่านได้ชมเยอะๆนั่นแหละแต่ก็ ทำทีละองค์มันก็นานนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหนอนชัยไรเจาะนะครับเขาจะเจาะเข้าไปจนปาก จนคมเลยปากหลุมเห็นไหมครับกวางเลยนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสิ่งเป็นธรรมชาติเนี่ยเม็ดแดงก็อยู่อย่างเงี้ย เขาจะอยู่ทั่วนั่นแหละนะครับเม็ดเล็กๆก็มีเม็ดใหญ่ก็มีแต่ไม่เยอะนะครับนะ แล้วก็ต้องใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ส่องดูเอานะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยรอยหนอนชัยไรเจาะทั้งนั้นแหละนะครับนะทั้งข้างทั้งล่างทั้งหลังนะครับนี่เห็นไหมนี่ เขาจะมีอยู่ทั่วนะครับพระแท้นะครับนะจะต้องมีความเป็นธรรมชาติมาก่อนนะครับ ผมเน้นให้เป็นประจำนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่นี่จะต้องอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่ รูเข็มนะครับหนอนชัย ไหลเจาะ ปูไต่นะครับก็ต้องมีเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยรอยปูไต่เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยนะครับนะ รูเข็มก็จะเป็นรูลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับรูเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับนะที่ผมขยายทุกท่านชมเนี่ยถึงจะเห็นนะครับ อย่างนี้เลยนะครับนะ ดูด้านข้างแบบเนี้ย ดูไปธรรมชาติจะเหมือนกับก้อนเมฆเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหรือเหมือนโหนโขดหินที่ขึ้นเป็นก้อนๆเนี่ยเนี่ย นะครับนี่คือพระแท้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ ท่านใด มีกำลังทรัพย์นะครับทรัพย์ที่ได้มาผมก็เอาไปทำบุญทำทานนะครับนะช่วยเหลือสังคมนะครับเนาะเนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ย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  เนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเหมือนก้อนเมฆไหมครับนี่เห็นไหมนี่ นี่ นะครับนะ เนี่ย ความเป็นธรรมชาติของพระเก่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ ท่านใดที่มีกำลังทรัพย์มากๆนะครับ ที่คิดว่าจะบูชาท่านไป ไว้บูชานะครับปกปักรักษานะครับนะหาไม่มีอีกแล้วนะครับนะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมมีไม่มากหรอกครับเป็นของมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษของผมเองนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยเห็นไหมครับในด้านหลังก็ยังมีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หนอนชัยละเจาะเสียนเรียกเนื้อเน่านะครับนะเนี่ย เห็นไหมร่องรอยของเขานะครับ ขาวนะครับอมเหลืองนะครับนะเนื้อขาวอมเหลืองหรือขาวอมน้ำตาลนะครับนะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับตามหมายเลข เบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าปกนะครับนะก็จะมีน้องๆคอยรับสายนะครับเนาะ ก็ ว่ากันไปนะครับนะมาคุยกันได้นะครับนะ แต่ก็ต้องกำลังทรัพย์สูงๆหน่อยนะครับเนาะก็รู้ๆกันอยู่นะครับนะว่าพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ของแท้ๆองค์นึงเนี่ยมันเป็นล้านขึ้นไปอยู่แล้วนะครับนะ ก็บอกกันตรงๆเลยนะครับเนาะ ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ